ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่อง The Last of Us อี พี ที่ เจ็ด มานะครับ ตัวซีรีส์ในตอนที่ เจ็ด ตอนนี้เนี่ยมันจะย้อนเวลาหน่อยนะฮะก็คือเราจะเห็นได้ว่ามันจะย้อนไปเล่าในช่วงที่เอลลี่เนี่ยยังอยู่ในค่ายของเฟรด้าเลยและตอนที่ซีรีส์เปิดเรื่องมานี่คือแบบโอ้โห ผมนี่คือใจหายใจคว่ำมากๆเลยนะเฮ้ย โจนี่มึงจะตายจริงๆเหรอเนี่ยเพราะว่าโจจาก อี พี ที่หกเขาก็เพิ่งโดนแทงมาใช่ไหมเอลลี่เนี่ยเธอก็พยายามจะหาทางช่วยโจยกใหญ่เลยครับก็คือดูแบบจากรูปการแล้วเฮ้ยโจนี่มึงจะตายจริงๆเหรอวะเนี่ยเฮ้ยมึงจะตายนะเว้ยมึงจะเพิ่งตายนะเว้ยก็คือลุ้นมากแล้วก็เอาใจช่วยมากๆคือผมกลัวว่าโจจะตายไงเออแล้วจู่ๆตัวซีรีส์มันก็ตัดไปเลยฮะตัดไปในตอนที่เอลลี่เนี่ยยังอยู่ในค่ายของเฟรด้าเออหนังมันก็จะเล่าที่ไปที่มาว่าเอลลี่เนี่ยเธอโดนกัดได้ยังไงอะไรประมาณนี้คือใจผมเนี่ยตกอยู่ตะตุ่มแล้วเพราะว่าเห็นโจเนี่ยอาการล่อแร่นะอาการไม่ค่อยดีเอลลี่เนี่ยก็พยายามจะหานู่นหานั่นเพื่อที่จะมาช่วยโจเนี่ยยกใหญ่เลยนะแล้วจู่ๆแม่งซีรีส์ก็ตัดตึ๊บไปเฉยเลยเออไปอยู่ในตอนที่เอลลี่เนี่ยยังอยู่ในค่ายของเฟรด้านะฮะแล้วตัวซีรีส์เนี่ยมันก็จะแสดงให้พวกเราได้เห็นครับว่าเอลลี่เนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่มีใจสู้มาตั้งแต่ตอนที่เธออยู่เฟรด้าเลยนะก็คือมันจะมีเด็กโตคนนึงอ่ะเออมาแย่งไอ้หูฟัง ก็คือเอลลี่กำลังฟังเพลงอยู่ใช่ไหมนางก็มาแย่งไปเออนางเห็นว่าเอลลี่เนี่ยไม่สู้ ก็เลยแย่งที่ไหนได้แม่งเอลลี่ <laughs> ล่อไปตั้งสิบห้าเข็มนะก็คือจัดการไอ้เด็กโตผู้หญิงคนนี้นะสิบห้าเข็มเย็บไปสิบห้าเข็มนะแต่ว่าเอลลี่เนี่ยแค่ขุมตาเขียว <laughs> นั่นแม่งโคตรฮาเลยเออเราก็จะได้เห็นความกล้าหาญความห้าวของเอลลี่ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะแล้วเอลลี่เนี่ยเธอก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงครับเธอมีชื่อว่าไรรี่ใช่ไหมเออเราก็จะเห็นได้ว่าเอลลี่กับไรรี่เนี่ยสนิทกันมากๆครับสนิทกันมากถึงขั้นรักกันเลยแหละซึ่งในตอนแรกๆที่ผมดูๆอยู่เนี่ยผมก็แบบแอบคิดในใจอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยเอลลี่กับไลรี่เนี่ยใช่ไหมวะ นะเป็นเพื่อนกันไงแรกๆก็ดูๆกันไปก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอไลรี่เธอพาเอลลี่ไปเล่นเครื่องเล่นนั่นไปเล่นเครื่องเล่นนี่เนี่ยเฮ้ย ใช่ไหมวะ สรุปใช่ไหม <laughs> ก็คือจากความรักแบบเพื่อนก็กลายเป็นความรักแบบนะเป็นแฟนกันนะครับอืมก็คือหญิงรักหญิงนั่นแหละแล้วก็ดูเหมือนว่าการที่ไรรี่เธอพาเอลลี่มาเล่นเครื่องเล่นในห้างเนี่ยเอลลี่เธอจะตื่นเต้นมากๆเลยนะก็มีเล่นอะไรบ้างวะมีเล่นบันไดเลื่อนใช่ไหมเออ <laughs> ไลลี่เธอก็ไปเปิดไฟนะวะก็คือแบบเหมือนห้างแบบเปิดให้บริการเลยอะนะไลลี่เธอก็พาเอลลี่ทัวร์ฮะพาเล่นบันไดเลื่อนมั่งพาเล่นม้าหมุนมั่งพาเล่นวิดีโอเกมมั่งในช่วงณตอนนี้เนี่ยผมคิดในใจเลยนะว่าเฮ้ย ซอมบี้นะเว้ย พวกมึงไม่กลัวเลยเหรอวะเนี่ยแต่ว่าไลลี่เนี่ยเธอก็บอกกับเอลลี่ไปนะว่าเฮ้ยมันไม่มีแล้วไอ้พวกซอมบี้เนี่ยเพราะว่าฉันเนี่ยมาอยู่ที่นี่เคยมาอยู่ที่นี่มาพักนึงแล้วไม่เห็นเลยซอมบี้แม้แต่ตัวเดียวไม่เห็นมีเลย เหรอที่ไหนได้มันมีอยู่ตัวหนึ่งครับโอ้โหมันตื่นขึ้นมาเนี่ยไอ้ซอมบี้เชื้อราเนี่ยมันตื่นขึ้นมาเพราะว่าไรรี่กับเอลลี่เนี่ยทำเสียงดังนั่นแหละเล่นม้าหมุนเอยเล่นวิดีโอเกมเอยแล้วก็เปิดเพลงเต้นเอยอะไรพวกเนี้ยมันเสียงดังไงแล้วไอ้เชื้อราตัวนี้แม่งโอ้โห มาแล้วตื่นขึ้นมาเลยฮะแล้วสุดท้ายก็ไม่รอดนะหลังจากที่ความรักได้เบ่งบานนะ <laughs> หลังจากที่เกิดความรักหญิงกับหญิงเกิดขึ้นก็คือเอลลี่กับไลรี่เนี่ยจูบกันไงแล้วก็แบบเป็นการสารภาพรักกันไปในตัวถูกไหมเออความรักก่อตัวขึ้นแล้วอยู่ๆซอมบี้แม่งมาเว้ยแล้วแบบโหจังหวะนี้ฉากนี้ผมตื่นเต้นมากแต่ว่าผมผมรู้ในใจอยู่แล้วนะว่าเอลลี่เนี่ยจะต้องโดนกัดแน่ๆถูกไหมเออผมคิดในใจแล้วว่าเฮ้ยยังไงเอลลี่ต้องโดนกัดแล้วก็แบบเนาะทั้งเอลลี่ทั้งไลรี่เนี่ยก็ต่อสู้กับไอ้ซอมบี้ตัวนี้เนี่ยยกใหญ่เลยต่อสู้กันแบบสุดความสามารถของผู้หญิงคนหนึ่งที่จะทำได้อะแต่สุดท้ายก็ไม่รอด <laughs> ไม่รอดทั้งคนทั้งซอมบี้นั่นแหละซอมบี้ก็โดนไลรี่กับเอลลี่ช่วยกันจัดการลงไปแต่ในขณะเดียวกันเอลลี่กับไลรี่เนี่ยก็โดนกัดทั้งสองคนเลยครับเอลลี่เนี่ยโดนกัดที่ข้อมือถูกไหมฮะส่วนไลรี่เนี่ยน่าจะโดนกัดที่อ่าตรงมืออะนะตรงง่ามมือนะฮะก็กูว่าแล้ว <laughs> มึงต้องโดนกัดวะแล้วทีนี้ตัวซีรีส์ใน อี พี ที่เจ็ดตรงนี้เนี่ยมันก็จะเฉลยให้พวกเราได้รู้อีกเหมือนกันนะครับว่าไลรี่ที่เธอหายตัวไปจากเอลลี่เนี่ยเธอไปอยู่กับไฟไฟครับอืมแล้วที่ไลลี่เธอกลับมาเนี่ยเธอตั้งใจจะมาชวนเอลลี่เนี่ยไปอยู่ที่ไฟไฟด้วยก็คือไปอยู่กับมาลีนนั่นแหละก่อนจะไปอยู่กับไฟไฟเนี่ยไลรี่เธอก็พาเอลลี่มาเล่นเครื่องเล่นในห้างพวกนี้ก่อนไงเออแต่ก็ดันเกิดเรื่องซะก่อนก็คือดันไปปลุกซอมบี้ขึ้นมานี่แหละชะล่าใจไงเออประมาทก็เลยโดนกัดกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าในตอนเกือบสุดท้ายเนี่ยเกือบในฉากสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดนะดูเหมือนว่าเอลลี่เธอจะชวนให้ไลรี่เธออยู่กับเฟรด้าต่อนะแต่ก็นั่นแหละนะไม่ไม่ได้สำคัญแล้วเพราะว่าโดนกัดแล้วยังไงไลรี่เนี่ยก็ต้องกลายเป็นซอมบี้นะยังไงพวกเธอทั้งสองคนในเวลาเนี้ยก็รู้ตัวอยู่แล้วนะว่าต้องกลายเป็นซอมบี้เชื้อราแน่ๆไม่มีทางรักษาไงถูกไหมตอนนี้เอลลี่ยังไม่รู้ไงว่าตัวเองมีภูมิไลลี่เนี่ยเธอก็แบบหมดหวังแล้วนะก็เสนอทางเลือกให้กับเอลลี่ถูกไหมเฮ้ยกูมีทางเลือกเว้ยกำลังเศร้าเลยนะทางเลือกที่หนึ่งก็คือฆ่าตัวตายนะมีปืนอยู่กระบอกนึงไงมันเป็นวิธีที่เร็วดีไลลี่เธอก็บอกไปอย่างนี้แต่ว่าเธอไม่ชอบวิธีการนี้ก็เลยแบบเลือกวิธีการที่สองได้ไหมก็คือปล่อยให้มันเป็นไปนะก็คือยอมให้กลายร่างทั้งคู่เลยไหนๆก็โดนกัดกันทั้งคู่แล้วไงถูกไหมก็คือมันไม่มีความหวังอีกต่อไปแล้วอะเพราะว่ามันไม่มีทางรักษาไงแล้วทีนี้ผมกำลังลุ้นๆอยู่ว่าเฮ้ยไลรี่จะกลายเป็นซอมบี้ตอนไหนแล้วเอลลี่จะรู้ตัวตอนไหนว่าตัวเองมีภูมิตรงนี้ยังไม่ลุ้นเลยซีรีส์ก็ตัดไปซะแล้วอ่ะตัดไปตอนที่โจโดนแทงโจนอนพะงาบพะงาบอยู่ <laughs> คิดในใจแม่งรอดไหมโจกูรอดไหมเอ้ยโจ <laughs> เนาะแล้วทีนี้เอลลี่เนี่ยเธอก็วิ่งวุ่นเลยฮะจากเดิมที่โจบอกให้เอลลี่หนีไปใช่ไหมเหมือนจะบอกว่าให้กลับไปหาทอมมี่นั่นแหละแต่เอลลี่เธอไม่ทิ้งโจฮะนะเราจะเห็นได้ว่าในช่วงซีรีส์ในฉากตอนแรกๆกับตอนจบเนี่ยเอลลี่เธอไม่ทิ้งโจเลยนะก็คือเอลลี่เนี่ยเธอพยายามที่จะหาทางช่วยโจแล้วเอลลี่เธอก็ไปเห็นเข็มกับด้ายใช่ไหมก็รีบมาช่วยโจก็คือเย็บแผลให้โจนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าแม่งจะรอดไม่รอดนะแต่ก็คงจะรอดนั่นแหละดูทรงแล้วโจก็คงจะมีกำลังใจที่จะอยู่ต่อมากขึ้นนะเพราะว่าเอลลี่เนี่ยเธอไม่ทอดทิ้งโจไงก็คือตอนที่เอลลี่จากไปอ่ะตอนที่โจบอกว่ากลับไปหาทอมมี่ซะโจแม่งร้องไห้เลยนะเว้ยคือโจเขาคิดว่าเอลลี่จะต้องทิ้งตนไปแน่ๆไงประเด็นเพราะว่าเอลลี่เธอก็วิ่งออกไปแล้วแต่เอลลี่เธอไม่ไม่ได้ทิ้งเอลลี่เธอแค่ออกไปหาอุปกรณ์ที่จะมาช่วยโจซึ่งผมเดาว่าโจยังไม่ตายหรอกนะเออเย็บแผลเสร็จก็คงจะอาการดีขึ้นเรื่อยๆใน อี พี ต่อไปนะเราก็คงจะได้เห็นการเดินทางของโจกับเอลลี่ต่อไปนะคะแต่มันก็เหมือนแบบพยายามจะสื่อให้เราได้เห็นว่าในตอนที่เอลลี่กับไลรี่โดนกัดด้วยกันเนี่ยเอลลี่เธอก็คงจะไม่ทิ้งไลรี่ด้วยเช่นกันครับก็คือตัวซีรีส์เนี่ยมันพยายามจะทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยคิดเองอ่ะเออก็คือสร้างจินตนาการขึ้นมาเองว่าเอลลี่เนี่ยน่าจะไม่ทิ้งไลรี่ด้วยเช่นกันก็คือไลรี่เนี่ยเธอก็น่าจะกลายเป็นซอมบี้นั่นแหละส่วนเอลลี่เนี่ยไม่กลายร่างเออแต่ก็ไม่รู้ว่าเอาตัวรอดยังไงนะไม่รู้ว่าเอลลี่ฆ่าไลลี่ตอนที่เป็นซอมบี้เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงเพราะว่าตัวซีรีส์เนี่ยมันไม่ได้ฉายให้เราดูแต่ตัวซีรีส์เนี่ยมันกลับทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยจินตนาการเอาเองซึ่งผมเดาว่ามันก็คงจะหนีไม่พ้นที่เอลลี่เธอจะฆ่าไลลี่นั่นแหละเพราะอย่าลืมว่าเอลลี่เธอเคยบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเคยฆ่าใครบางทีเอลลี่อาจจะฆ่าไลลี่ที่เป็นซอมบี้แล้วก็ได้เพื่อเอาตัวรอดถูกไหมเออก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะถามว่า อี พี นี้ขยี้ไหมผมมองว่ามันขยี้อยู่นะความรู้สึกที่ขยี้ก็คือขยี้ตรงที่เอลลี่กับไลรี่สารภาพเนาะจูบกันรักกันนั่นแหละเออก็คือตกลงเป็นแฟนกันแต่แม่งเอ้ยความสุขแม่งประเดี๋ยวประดาวชิบหายนะความทุกข์แม่งมาไวมากๆขยี้ตรงนี้มันน่าเสียดายมากนะมันสั้นมากๆเลยความสุขตรงนี้นะครับความรักเพิ่งเกิดเลยนะก็น่าเสียดายแทนน้องๆทั้งสองคนมากแล้วส่วนที่มันลุ้นส่วนที่มันแบบตื่นเต้นเอาใจช่วยนี่ก็คือโจนี่แหละ <laughs> อาการล่อแร่ซะเหลือเกินนะแต่ก็คงไม่ตายหรอกนะฮะผมดูละ อี พี หน้าก็คงจะแข็งแรงขึ้นและก็น่าจะได้ไปต่อได้นะฮะ